สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่วันนี้นะครับ พบกับผมน้ำปิง นักการตลาดรุ่นใหม่จากพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางครับผม วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ว่าการอำเภองาวครับผมซึ่งได้จัดโครงการเชื่อมโยงเครือข่ายสานสัมพันธ์สตรีจังหวัดลำปาง และสถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าตลาดนัดของเรานั่นเองครับผม ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพัฒนาชุมชนและเครือข่ายสตรีจังหวัดลำปางครับที่ได้รวบรวมผู้ประกอบการได้นำสินค้ามากมายหลายอย่างมาจัดจำหน่ายนะครับผมไม่ว่าเป็นจะเป็นสินค้า OTOP อาหารปลอดภัย ผักปลอดสาร รวมไปถึงสินค้าเกษตรแปรรูป รวมแล้วก็มีผ้าไทยต่างๆนะครับที่มาจัดจำหน่ายกัน
มาดูก่อนได้นะจ๊ะทางนี้เนอ
และวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูบรรยากาศภายในตลาดของเรานะครับ
ขนมครกจะหมดแล้วนะครับพอบตันแล้วนะ
ว่าเป็นตลาดยังไงกันนะครับ
ถ้ามาช้าก็บอตันได้รอคิวถึงสองทุ่มแล้วนะ
ไปกันเลยครับ
เออ แต่ว่าวันนี้อยู่ถึงสองทุ่มละบ่ายบ่ายก็กลับละ
ตอนนี้นะครับผมเรานะครับก็มาอยู่ที่ร้านขนมครกโบราณนะครับ ซึ่งเป็นขนมครกที่รสชาติอร่อยมากนะครับ ใครที่แวะเวียนไปนะครับผมมาทานกันได้เลยนะครับผม มีหลายหน้าหลายไส้นะครับผมไปดูกันนะครับ
มาดูก่อนได้เนอะรับมีดฝนมีดฝนกรรไกรใบตัดหญ้าไม่เอ่ยมีดปอกมีดขูดก็มีจ้ะ ในมีดอเนกประสงค์ก็มีเนอะวันนี้นะ
วันนี้ข้างกำลังเข้ากะ
มีดปอกขูดหั่นฝานซอยสะดวกสบาย นะรับมีดก็มีรับมีดง่ายฝนมีดง่าย
น่าทานมากเลยครับนี่
วันนี้ของใช้ประจำบ้านเลยไหมเนอะ
กระทงละยี่สิบบาทนะครับมีหลากหลายไส้ด้วยนะครับเชิญชวนนะครับ
สะดวกง่ายสบายจ้ะ
อร่อยมากๆจริงๆนะครับเดินมา
เชิญเลยจ้ะ นะครับ
ครับผม
มาดูก่อนได้เนอะ รับมีดฝนมีดฝนกรรไกรใบตัดหญ้า นะครับมาเลยของใช้ประจำบ้านประจำครัวแม่บ้าน
แล้วก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดของเรานะครับ
แม่ครัวนั่นแหละ
คนเยอะมากๆเลยครับวันนี้
นี่นี่ของแม่ครัวโดยเฉพาะจากของจำเป็นที่สุดเนอะ นะครับจำเป็นต้องมีในครัว ที่รับมีดจ้ะ รับมีดฝนมีดมีดปอกอเนกประสงค์จ้ะ มีดปอกแผ่นนั้นแผ่นลงก็มาดูได้ว่า
และร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่นำ
มีดง่าย
กระเป๋านะครับมาจัดจำหน่ายด้วยกันนะครับ
ซ้ายถนัดขวาอะไร
กระเป๋าแม่ค้าก็สวยด้วยนะครับวันนี้ครับผม
มีดมีดนะดูก่อนได้ สบายสะดวก ของใช้ดีประจำมนุษย์กับของพวกนี้เลย
เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีนะครับอ่า วันนี้นำอะไรมาจัดจำหน่ายบ้างครับ
วันนี้เหรอคะจะเป็นข้าวเกรียบเนื้อเห็ดนางฟ้าค่ะผลิตภัณฑ์โอท็อปของหมู่บ้าน มีทั้งเห็ดสดมาด้วยค่ะ ค่ะอันนี้ก็แปรรูปเป็นข้าวเกรียบค่ะ มีห้าหกรสชาติเลยนะคะ ตอนนี้เอาของใหม่ๆชิมได้ค่ะชิมฟรี
ขอบคุณมากครับ
ชิมฟรีค่ะ อันนี้เป็นรสดั้งเดิมค่ะ
ผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับ
เป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ปลอดสาร
อืมอร่อยมากเลยครับ อร่อยมากจริงๆไปดูร้านอื่นต่อต่อครับ
ปลอดสารชิมได้เลยจ้า ข้าวเกรียบเห็ดเจ้าเนื้อเห็ด
เดี๋ยวเราจะไปร้าน สิริสมุนไพรนะครับ วันนี้เขานำสินค้าที่ทำมาจากสมุนไพรแล้วมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยา ที่มีสรรพคุณต่างๆ ช่วยในการรักษา คนเยอะมากครับวันนี้ นี่ครับผมสินค้าที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับ ที่นำผลิตภัณฑ์นะครับ จากสมุนไพรเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับผม อย่างที่ผมถือตรงนี้ครับ คือว่านชัดมดลูกนั่นเองครับผมใครที่สุภาพสตรีท่านใดนะครับ ที่อยากจะบำรุงร่างกายตัวเองก็สามารถเชิญมาซื้อได้ที่นี่นะครับสิริสมุนไพรครับผม แม่ค้าสวยมากนะครับ กระชายผงมีอะไรกระชายดำ โอ้บรรยากาศตอนนี้คนเริ่มมากันแล้วนะครับ นี่เยอะแยะมากมายเลย สำหรับใครที่นะครับมีเวลาว่างนะครับ ก็มาเดินมาชิมมาช็อปกันได้นะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยโอ้โหคือถือว่ามีร้านค้าเยอะมากๆนะครับ สินค้าก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นเกษตรแปรรูปนะครับผมใครที่อยากจะมาชิมมาชมมาใช้นะครับผมเชิญได้ที่ว่าการอำเภองาวณเวลานี้ได้เลยนะครับ